โอ้โห ปาด จังเลยพี่น้อง โอ้โห ปาด มายามรอมาได้ก็มาต้มกินยามแลงก็แบ่งทีมงานไปกินสุคนครับ สวัสดีตอนแลงๆครับพี่น้อง เข้ามายามรอบครับพี่น้อง หลายมือแล้วครับนี่ นี่ครับ หนึ่งหลังครับอีกหลังหนึ่งอยู่พี่ สองหลังเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับเดี๋ยวหลังนี้ขึ้นก้อนครับ หลังนี้ขึ้นก้อนเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่พ่อได้ต้มกินแรงบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยไม่ถือกล้อง เหยียบน้ำกับบ้านนั่นนี่พี่น้อง ต้องค่อยๆเฮ็ดครับ โอ้ย อันน้ำมาโผล่หญ้าเจ้าของเลยบัดนี้ มาลุ้นเบิ่งกันพี่น้อง โอ้โห ปาด จังเลยพี่น้องเว้ย โอ้ คักเลยพี่น้องบัดนี้ เอ้ยเขาคักเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้พุ่น จังบ่บัดนี้ เอ้ย จังเลยพี่น้อง ได้ต้มแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ต้มแล้วครับมื้อนี้หมานคัก ไปหลุดอันสองครับ บอกแล้วพี่น้อง มันต้องเป็นมือของเท้าสักมือหนึ่ง ได้ต้มแล้วครับมื้อนี้ ได้ต้มปลาลอบแล้ว แล้วนี่ โอ้โห ปาด พี่น้อง โอ้หลุดหลุด ออกได้ครับทุกพูดแล้ว เอ้ยเขาคักเขาเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เขาโพดเขาโพ อะไรเยอะขนาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ เขาโพดเขาโพดพี่น้องเขาคักโพด พูด อือ พี่น้องเอ้ย ของแท้เลยบ่นี่บ่แม่นว่าโม้เด้อบ่นี่ บ่ได้เอาขากล้องมาสมัย มันคิดว่ามันสิได้ปานนี้พี่น้อง เอ้ย ได้ต้มคักๆพี่น้อง เดี๋ยว ถุงเขียวหน่อยเด้อบัดนี้ ถุงเขียวหน่อยแห้งเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง ขากล้องบ่ได้มาอย่าเจอบัดนี้บ่คิดว่ามันสิได้เด้พี่น้องมาเสียบเบ็ดว่าหั่นน่ะ โอ้ย มาเสียบเบ็ดครับ ถุงน้อยเลยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยพุ่น เอาเข้าทีละตัวเอา เอ้ยเข้าคักเข้าแน่บัดนี้ พี่น้อง เบิ่ง เอา พี่น้องเอ้ย เออ เบิ่งพี่น้องนี่ เอฟ ซี บางคนว่าผมไปซื้อปลามาบ่แม่นเด้อครับพี่น้องนี่ ปลาธรรมชาตินะครับ ปลาธรรมชาติเด้อพี่น้อง ข้าวโพดข้าวโพด เฮ้ยเดี๋ยวต้มปลาแล้วพี่น้อง ต้มปลากินแล้วมื้อนี้แซ่บๆแล้ว บ่แล้วง่ายดอกพี่น้องเบิ่งทรงแล้ว เฮ้ย พูนพี่น้อง เขาคักเขาเนี่ย เขาจด รอบเกือบแตกวะ อีหลีเด้อพี่น้องนี่ คันมันเขาแบบนี้แล้วนี่ คันมือไหนบ่เขาบ่เขาเลย เอ้ย เอา อันนี้แล้วแหละครับพี่น้อง อีกอันหนึ่ง บ่ได้เอาขากล้องมาครับพี่น้องว่าแต่มันสิบ่ได้ นี่ครับ ว่าแต่มันสิบ่ได้หลายปานนี้ นี่ครับพี่น้อง มันคิดว่ามันสิหลายปานนี้ เอ้ย เขาคักเขาแน่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อน สิฝ่าไปใส่ครับ โอ้ นี่พี่น้องคันมันถือมันถือคัก คันมันบ่ถือบ่ถือเลย ตัวหน่อยผมจะปล่อย เอาแต่ตัวเอฟไป ตัวหน่อยปล่อยมันใหญ่ โอ้มันก็พอได้หมดทุกตัวแล้วพี่น้องนี่ สี่ปล่อยครับ ปล่อยมันใหญ่ นี่พอได้ครับ พอได้พอตากแดดได้อยู่นี่ ตัวใดพอตากแดดได้ก็เอาไป โอ้คักพี่น้องคักคักแห้ง อันนี้หน่อยโพดสิปล่อยมัน ปล่อยไปลงน้ำครับ เดี๋ยวสิไปแจกทีมงาน นะครับ แจกทีมงาน แบ่งกันไปกิน โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอตัวใส่รอบก่อนครับเดี๋ยวมันจะบ่แล้วง่าย เดี๋ยวสิ ติดตามว่าจะเฮ็ดเมนูหยังครับ
น้องแฟนคลับครับ ปั่นปลากันไปกินพี่น้องเพิ่นหมานมาเนี่ย ผมตกปลาก็ได้สองตัว กันไปกินละพี่น้องมาเนี่ย แม่อันเนี้ย
อย่าอย่าอย่าเที่ยวเบิดเอาหยิบหยิบออกไปนั่นเลยหยิบออกไปเลย
อาดเอาก่อนอาดเอาก่อน
เร็วเร็วเร็ว
มึงเอาเลยมึงเอาเลยมึงเอาจากตัวมึงเอาเลย
เออจับบ่รถ
ปั่นบักปูน้ำ
แบ่งทีมงานไปกินครับพี่น้อง
ทีมงานไปกิน
หยิบไปเลยหยิบไปเลย แบ่งทีมงานไปกินครับ
สาม
เอาไปเอาไป
โอ้ตัวตัวใหญ่กันนะไปเอาก่อนไป
โอ้ยเดี๋ยวตัวใหญ่เลยไหมล่ะ
เอาแม่มันเลย เอามานับหกกันนั่นนี่
เอาหกก่อนครับอาดมา
เอานับหกแล้ว
เอาเอาตัวน้อยออกไปก่อนเนี่ยเอาตัวน้อยอย่าเอาไว้ในถุงเนี่ย
บ่กูเอาเป็นหนึ่ง
อย่าไปเทอย่าไปเทยิบยิบหนาเลย
เอาเป็นหนึ่ง
ได้บ่
เออ
เอาเป็นหนึ่งสิดอกตัวใหญ่ว่าหัน
ก็มัก
โอ้ยก็จะเอาตัวใหญ่แล้วตีเว้ย
ตัวตัวเดียวเด้อ
โอ้ยขามหน้าขามตายแต่ว่า
ตัวตัวเดียวว่าหัน
เอาไว้เจ้าของนี่เอาตัวน้อยเอาก่อนเอาตัวน้อยเอาก่อนน่ะ
เอาตัวน้อยน้ำแนวตัวน้อยน้ำแนวให้
มันเออตัวใหญ่พ่อพ่อเอาตัวน้อยออก เอาตัวน้อยออกก่อนมาเนี่ย
เอาตัวน้อยน้ำ
เอาตัวน้อยมาเนี่ย
ตัวน้อยน้ำเอ
เออใส่แบ่ง
ปลานิ้นปลานิ้นแต่ปลานิ้นเลยอยู่ใน
แบ่งทีมงานไปกินครับนี่เสียบอาดกับลุงครับ
ปันกันไปกินพี่น้อง
ปันกันไปกิน
ทีมงานกันครับทีมเอาตัวน้อยน้ำในแม่ละตัวใหญ่เพื่อนจะได้กินเด้อ
เอาไว้เจ้าของรอบนี่เด้อตัวใหญ่ เออโอ้ยเศร้าหาแต่ตัวใหญ่เถอะเว้ย
เออเอาตัวตัวใหญ่บักกันนี่ไปหาแล้วครบแล้วหลายแล้ว
<laughs> โอ้
หาเลย
หาแล้ว
ขาดอีกตัวหนึ่งวะ
เออตัวตัวน้อยนะแม่ล่ะตัวน้อยไปแซ่บน้อยเนี่ยตายพูดไปคลิปที่ได้กินไม่หกเออ
เอาตัวนึงเอาตัวหน่อยไว้ เออมันพ่อมีตัวใหญ่ต้มหมดแล้วโอ้ยเอา
เออ เดี๋ยวต้มมีดอกเดี๋ยวเบิ่งมีดอกไปขอบใจหลายๆ
เอาลงลงเอาเอานี่มาเนี่ยเอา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 อีก
แน่เอากัน
เอาเนี่ยเอาเอามาใส่หนีอย่างเดียวเหรอวะนี่
เอามาใส่ให้แน่มา
อืมผมจะเอาไปต้มให้พี่น้องในเบิ่งแค่บ่กี่ตัวดอก
เออ โอเคขอบใจขอบใจ
กินข้าวแลง เอานี่
เอาเอาอีกกันเอา
แพ้เมื่อบ้านสิเมื่อบ้านแม่นบ่
กูจะเมื่อบ้านวันอาทิตย์จะไปยกรถใส่กูนะ
เอานี่เอานี่
เอาใส่บักกับบักอาดอีกเตะ มันพ่ออะไรเตะ
เดี๋ยว
เฮ้ยกูแล้วว่าอะไรดอก
ให้บักอาดซะบัดให้บักอาดซะลาบัดเนี่ยโอ้ตัวบักไงแล้วตัวนั้นไหม
โอ้เศร้าบ่ถือเว้ย
เฮ้ย มันเป็นตัวตัวเนี้ยเขาหอดสามเนาะ ลุงเอาตัวเดียวนี่แหละ
นี่ครับเอาไปต้มสี่ตัวครับพี่น้อง
เออเอาเอาขอบใจขอบใจนะ
เอาไปต้มสี่ตัวโอเคครับพี่น้อง
ตายแล้วแต่สั่งมาใช้ตอนมืดป่ะเนี่ยแมนบ่เนาะป่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปเฮ็ดเมนู
ตาก็ไม่เห็น
อยู่เฮือนครับพี่น้อง
ถ้ามืดแล้วเนี่ยผมก็
นี่แบ่งทีมงานไป
ตาผมก็ไม่เห็น
เออเต็มกราบครับ
แบ่งทีมงานไปกิน แบ่งเชฟอาร์ตไปกิน เนี่ยผมเอาไปต้มครับนี่เดี๋ยวพี่น้องติดตามเมนูครับ
นี่แหละตาย ตกบ้านตาแอล
นี่ครับปลาเฮ้าครับพี่น้อง ทำการแวะเรียบร้อยครับ สิต้มสี่ตัวครับ ผมมาม่าสี่ตัวครับนอกนั้นก็แบ่งให้ทีมงานหมด นะครับแบ่งให้ทีมงานไปเฮ็ดกินคนละโลสองโลพุ่นละ ผมมาสี่ตัวนะครับผู้เดียวกินบ่เบิดผมบ่มีเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยวรอ ต้มให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับพี่น้อง เดี๋ยวรอรอเบิ่งครับรอน้ำเดือดก่อนครับ พริกใส่ลงไปครับพี่น้อง ต้มแบบบ้านเฮาครับต้มแบบลาวๆบ้านเฮานี่ล่ะ มะขามเปียกครับพี่น้องใส่ลงไปรส ปลาร้าตอนครับใส่ลงไปเลย ปลาร้าตำเจียวครับเป็นตอนเลยผมใส่ครับ ปลาพร้อมครับ ใส่หม้อเลยพี่น้อง ใส่หม้อเลย โอ้กินหมดบ่เนาะพี่น้องผู้เดียวผู้เดียวนี่เนาะ เอาแบบจุๆเลยพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนครับพี่น้อง ต้มแบบลาวๆบ้านเฮาเลยน้ำแดงยี่ครึ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวมารอสุกกินน้ำกันครับ โอ้น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง รสดีครับรสดี รสดีใส่ลงไปครับ เตรียมหมอผู้รู้เลยพี่น้องเอ้ยกินหมดบ่เนาะ ผงนัว บ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้อง น้ำปลาครับ พอก่อนครับพี่น้อง โอ้ ปลานิ่นนี่แป๊บเดียวสุกเลยพี่น้องไม่ต้องต้มโดนดอก แป๊บเดียวก็สุกแล้ว ซีเบิ่งน้ำมันก่อน อืม นัวเลยครับพี่น้อง ผักกระแยงครับพี่น้อง ผักกระแยงใส่ลงไป เอ้ยจังบ่พี่น้อง เดี๋ยวรอมากินน้ำกันครับพี่น้อง สุกแล้วครับ เรียบร้อยพี่น้อง นี่คือถั่วแจ่วครับ ถั่วแจ่วนี่ต้มปลาครับพี่น้อง สำนี้แหละครับพี่น้อง ปลายามรอบมาได้ นี่ครับ ปลายามรอบมาได้ก็มาต้มกินยามแลงก็แบ่งทีมงานไปกินสุกคนครับ ผมจะบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้อง ว่าบ่าวปูสิพา ลงหมายใดอีกครับ ขอบคุณครับที่เขามารับชมในคลิปนี้อย่าลืม ฝาก ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้าคลิปในอีสานคักๆ Channel นะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้พี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งคือเก่าครับโชคดีมันหมานเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ